สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันสดใสเช้าวันนี้เราก็มาจัดระเบียบถั่วฝักยาวกันนะครับผม มาดูยอดถั่วกันนะครับ เรามาจัดระเบียบกันว่า ถั่วแต่ละต้นแต่ละยอดขึ้นตามแถวที่เราเตรียมให้ไว้หรือไม่นะครับผม พร้อมกับบรรยากาศสวยๆยามเช้าดูสิครับ หมอกลอยคุ้งภูเขาเลยครับผม ทะเลหมอกยามเช้า ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นฝักนะครับมันก็จะเป็นม่านภูเขา <laughs> ม่านภูเขาพร้อมกับ ถั่วฝักยาวนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแตงกวานะครับผม แตงกวาพาชมทะเลหมอกยามเช้าพร้อมกับมาจัดยอดถั่วครับผม เช้าเช้าฟินฟินบรรยากาศยามเช้าของเราวันนี้นะครับผม วันพฤหัสสดชื่นยามเช้าครับผม สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ วันพฤหัส วันนี้มาพร้อมกับหมอกสวยๆยามเช้า ไม่ต้องไปไกลถึง <laughs> ภาคอื่นๆครับผม ภาคอีสานเราก็มีนะครับ จังหวัดมุกดาหาร หมอกสวยๆกับถั่วฝักยาว เราเข้ากันนะครับ <laughs>